สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครประกันนะคะของรู้ใจจิงโจ้ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นประกันเนี่ยที่ให้เรานะคะสามารถผ่อนได้ด้วยค่ะเพื่อนๆโดยสามารถผ่อนได้สูงสุดนะคะ 10-12 เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ โดยประกันนะคะของตัวรู้ใจจิงโจ้นะคะจะต้องสมัครยังไงนะคะ มีเงื่อนไขมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยมาสรุปให้ฟังกันทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากที่จะสมัครประกันรู้ใจจิงโจ้ออนไลน์กันแล้วนะคะ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์เพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนเมื่อทุกคนนะคะ กดตามที่พลอยบอกที่ลิงก์ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้านี้เลยค่ะสำหรับในหน้านี้นะคะสำหรับใครที่อยากเช็คราคาประกันนะคะ ทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่าเช็คราคาได้เลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาโผล่สู่หน้านี้กันค่ะทุกคนเป็นการเช็คราคาประกันรถยนต์ของเรานะคะ โดยให้เรานะคะระบุยี่ห้อรถของเราไปได้เลยค่ะทุกคนว่าเราเนี่ยใช้รถยี่ห้อไหนนะคะ ทุกคนนะหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีให้เราระบุรายละเอียดต่อนะคะ ว่ารุ่นรถเราเป็นรุ่นอะไรนะคะ อันนี้เราก็ระบุไปได้เลยนะคะ ทุกคนนะ ปีที่ผลิตรถยนต์ค่ะทุกคนอันนี้เราก็ใส่ข้อมูลไปได้เลยนะคะ รายละเอียดรุ่นรถค่ะทุกคนอ่ะพอใส่ไปนะคะเขาก็จะถามต่อค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยมีติดกล้องหน้ารถหรือไม่นะคะ ก็อันนี้เราตอบไปได้เลยนะ แล้วก็เลขไมล์ปัจจุบันของเราค่ะทุกคนเราเนี่ยมีเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ทุกคนนะก็ให้ระบุเลขไมล์ไปค่ะ หลังจากนั้นกดคำว่าต่อไปได้เลย คุณใช้โตโยต้าเนี่ยเพื่ออะไรนะคะ ใช้ส่วนตัวหรือว่าใช้เพื่อธุรกิจนะคะ ทุกคนอันนี้เราก็ระบุไปค่ะ คุณใช้รถสำหรับเดินทางไปทำงานหรือไม่นะคะ ทุกคนนะอันนี้เราก็ตอบไปได้เลยนะคะ 12 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยรถคันนี้เนี่ยเคยแจ้งเคลมไปแล้วกี่ครั้งค่ะทุกคน เราก็ใส่ข้อมูลไปค่ะ รถคันนี้อยู่ระหว่างการผ่อนไฟแนนซ์ใช่หรือไม่ค่ะทุกคน อันนี้เราก็แจ้งไปนะคะ เพศและสถานภาพสมรสเนี่ยเราอยู่ในสถานะแบบไหนนะคะ ก็ระบุไปค่ะทุกคน วันเกิดของเราวันที่เท่าไหร่ค่ะทุกคน อันนี้เราแจ้งไปได้เลยนะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กดต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนนะเขาก็จะถามต่อนะคะว่าเราเนี่ยมีใบขับขี่มาแล้วกี่ปีนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเลขที่อยู่ของเราคืออะไรนะคะ เราก็กดต่อไปนะคะ ใส่ข้อมูลตามที่เขาถามมาได้เรื่อยๆเลยนะคะทุกคนกรมธรรม์ปัจจุบันของเราเนี่ยได้ส่วนลดเท่าไหร่นะคะ ทุกคนนะ อันนี้เราก็ระบุตามจริงไปได้เลยนะคะ อยากให้กรมธรรม์ของเราเนี่ยเริ่มคุ้มครองวันไหนนะคะ ทุกคนนะอ่ะเราก็ระบุไปค่ะ โอเคค่ะทุกคนพอเรานะคะใส่ข้อมูลไปเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วค่ะทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าดูราคาเลยได้เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนพอเรากดดูราคานะคะเพื่อนๆเนี่ยราคาประกันนะคะ ก็จะโผล่ขึ้นมาให้เราแล้วนะคะ ทุกคนนอกจากนี้นะคะ เรายังเลือกประเภทประกันได้ด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยต้องการเป็นประกันชั้นอะไรนะคะ ราคาเนี่ยก็จะอัพไปนะคะ ตามราคาของประกันค่ะ อย่างอันนี้นะคะ ทุกคนที่เขาแนะนำให้พลอยนะคะ ก็จะเป็นประกันนะคะ ประกันชั้น 2 นั่นเองนะ ราคาก็จะอยู่ที่ 4,238 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเช็คราคาประกันแบบนี้กันได้เนาะ ทีนี้ค่ะทุกคนพอใครเช็คราคาประกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเรารู้สึกว่าเฮ้ยประกันราคาเนี้ยมันโอเคมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่สำคัญนะคะเพื่อนๆเมื่อเราดูราคาแล้วเราโอเคนะคะทุกเพื่อนๆเราสามารถลงมาอ่านความคุ้มครองได้ค่ะทุกคนว่าถ้าเราจ่ายราคาประกันตัวนี้ความคุ้มครองที่เขาให้มานะคะ จะเป็นยังไงเนาะเนี่ยอันนี้เขาก็จะมีความคุ้มครองนะคะ บอกเรามานะคะ เราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยเนาะอ่ะเนี่ยมันก็จะบอกนะคะว่าสูงสุดต่อคนนะคะ เขาจะจ่ายให้เรายังไงอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเพื่อนๆก็สามารถอ่านได้เลยนะคะ ว่าเฮ้ยเขามีความคุ้มครองอะไรให้เราบ้างนะนู่นนี่นั่นค่ารักษาพยาบาลที่เขาจะให้เราคือเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะคะ เนี่ยอันนี้นะคะเขาก็จะแจ้งมาหมดเลยนะ นี่นะคะทุกคนเราก็สามารถเลื่อนอ่านนะคะแล้วก็เช็คได้เลยว่าความคุ้มครองที่เราจะได้นะคะแล้วก็พวกแบบสิทธิการรักษาตามประกันตัวนี้ที่เราซื้อคือเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะคะ ทีนี้ค่ะทุกคนถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยประกันตัวนี้มันโอเคมากๆเลยนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างได้เลยค่ะเขานะคะก็จะมีเป็นการไปต่อได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นบันทึกใบเสนอราคาตัวนี้ไว้ก่อนก็ได้นะคะแล้วเรากลับมาซื้ออย่างเงี้ยได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าเราจะกดให้เราติดต่อกลับมาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ให้เรานะคะใส่เบอร์มือถือเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีพนักงานนะคะ โทรกลับมาหาเราว่าเราต้องการสมัครประกันตัวนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากทำออนไลน์ขี้เกียจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้พนักงานเนี่ยโทรมาคุยกับเราได้ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะยังสมัครประกันต่อแบบด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำออนไลน์ด้วยตัวเองก็กดไปต่อได้เลยค่ะทุกคนพอเรากดไปต่อได้เลยค่ะทุกคนก็จะมาโผล่สู่หน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นราคานะคะตามที่เราได้เช็คราคาประกันไว้ในหน้าแรกเนาะเขาก็จะมีการถามข้อมูลเราต่อค่ะสำหรับใครที่อยากซื้อประกันออนไลน์ต่อเองนะ เจ้าของรถคือผู้ขับขี่หลักใช่หรือไม่อันนี้ค่ะเราก็แจ้งไปอีเมลเจ้าของรถคืออีเมลอะไรนะคะ อันนี้เราก็ระบุอีเมลไปได้เลยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะทุกคนพอเราระบุอีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดติ๊กยอมรับค่ะทุกคนแล้วก็กดคำว่าทำต่อนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเขาก็จะแจ้งนะคะ ให้เราเนี่ยใส่เบอร์มือถือของเจ้าของรถค่ะทุกคนแล้วก็ใส่เบอร์มือถือไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเขาเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยกดทำต่อค่ะ เราก็กดทำต่อไปได้เลยนะแล้วเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยโทรหาคุณเพื่อช่วยแนะนำไหมนะคะ ทุกคนอันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าเราอยากให้เขาแนะนำไหมถ้าไม่ก็ตอบว่าไม่เป็นไรก็ได้ค่ะนำรถคันนี้ไปใช้เพื่อเชิงพาณิชย์ใช่หรือไม่นะคะ ทุกคนก็ตอบไปนะคะ รถยนต์คันนี้เนี่ยจดทะเบียนในนามอะไรนะคะ ก็ระบุไปนะ ทะเบียนรถยนต์ของเราคืออะไรนะคะ ก็ ระบุไปได้เลยค่ะทุกคน ป้ายทะเบียนรถของเราคืออะไรนะคะ ทุกคนแล้วก็กดทำต่อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีข้อมูลของเรามาแล้วนะคะ จากการที่เราเนี่ยใส่ข้อมูลไว้ในการเช็คราคานะคะ เราก็กดคำว่าต่อไปได้เลยแล้วเขาก็จะให้ระบุสัญชาติค่ะเราก็ระบุสัญชาติไปนะคะ ต่อจากนั้นนะคะก็จะให้ใส่เป็นในส่วนของเลขบัตรประชาชนค่ะเพื่อนๆก็ใส่ไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะเราเนี่ยก็สามารถกดคำว่าต่อไปได้เลยค่ะทุกคน แล้วเขานะคะก็จะให้เราเนี่ยใส่เป็นชื่อเจ้าของรถนะคะ แล้วก็ผู้ขับขี่ค่ะทุกคน อันนี้เราก็ใส่ไปนะ แล้วก็กดต่อไปค่ะทุกคน ทีนี้นะคะเขาก็จะมาถามในส่วนของอาชีพแล้วค่ะทุกคนก็ให้เราเนี่ยระบุอาชีพไปได้เลย วันที่เริ่มกรมธรรม์ค่ะทุกคน อันนี้เราสามารถระบุได้นะคะ ว่าเราต้องการให้เริ่มวันไหนนะ ใครสมัครวันนี้จะให้เริ่มวันนี้เลยก็ได้นะคะ ทุกคนนะ โอเคค่ะทุกคนเราต้องการให้เริ่มกรมธรรม์วันไหนนะคะ เราระบุไปได้เลยหลังจากนั้นกดคำว่าต่อไปค่ะ แล้วที่นี้นะคะเขาก็เนี่ยพอเราใส่ข้อมูลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมาเข้าสู่หน้านี้ค่ะ ยอมรับและเข้าสู่การชำระเงินค่ะทุกคน ถ้าใครแบบต้องการชำระเงินเลยนะคะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยนะคะ อันนี้ค่ะเขาก็จะมาสู่ในหน้าการชำระเงินแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเขาก็จะให้เรานะคะมีการกรอกเลข OTP ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนพอเรานะคะกรอกเลข OTP นะคะ ตามที่เขาส่งมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็จะเป็นการชำระเงินง่ายๆค่ะ สามารถชำระเงินได้ผ่าน 3 ขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือตรวจสอบแผนความคุ้มครองของเราก่อนค่ะทุกคนว่าโอเค แผนความคุ้มครองของเราเนี่ยตรงไหมนะคะ เลขอะไรนู่นนี่นั่นตรงไหมนะคะ ทุกคน ถ้าเราเช็คว่าโอเคแล้วนะคะ ทุกคนเรามาดูเลือกวิธีการผ่อนชำระค่ะทุกคนเราสามารถมากดเลือกได้นะ เขาก็จะมีบอกนะคะว่าจะชำระแบบเต็มนะคะ หรือว่าใครจะผ่อนชำระเนี่ยเป็นแบบ 10 งวดอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนนะคือเนี่ยถูกมากๆเลยนะคะ ทุกคนตกเดือนละ 462 บาทอะไรแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะทุกคนแล้วพอเรากดเลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าเราจะจ่ายเต็มหรือว่าชำระเงิน แล้วก็มาเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 ค่ะทุกคนคือเลือกวิธีการชำระเงินของคุณค่ะทุกคน อันนี้นะคะเพื่อนๆก็กดไปได้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยต้องการแบบเลขบัตรเครดิตหรือเลขบัตรเดบิตของเรานะคะ ก็คือเลือกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนก็ให้เรานะคะกดคำว่าต่อไปค่ะเพื่อนๆแล้วก็ชำระเงินให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเราเนี่ยก็จะได้รับความคุ้มครองจากประกันได้เลยนั่นเองค่ะทุกคนง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากทำประกันออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากเช็คราคาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถมาเช็คราคาก่อนได้นะคะ ในลิงก์ที่พลอยให้ไปด้านล่างเลยเนาะหลังจากนั้นนะคะเช็คเสร็จแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยราคาประกันมันโอเคนะคะ ค่อยตัดสินใจในการซื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีนะคะในวันนี้เนี่ยพลอยก็เอามาบอกกันไว้หมดแล้วนะคะทำตามง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ การซื้อประกันออนไลน์ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยค่ะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยค่ะทุกคน ที่สำคัญนะคะในวันนี้ก็ตามที่พลอยบอกไปแล้วเนาะพลอยมีการทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ ทุกคนไปกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วก็ไปซื้อประกันรถยนต์ตามที่พลอยบอกได้เลยค่ะทุกคนวิธีวันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย